ครับคันที่2นะครับ คันนี้จะมีมาพร้อมคอกนะครับพี่ๆคันนี้จะมีมาพร้อมคอกนะครับ เป็น Isuzu NKR นะครับเครื่อง 4JB1 เหมือนกันนะครับ88แรงม้านะครับเหมือนกันเลยครับคันนี้นะครับผม แต่ว่าต่างกันที่คันนี้เป็นกระบะส่วนคันนี้เป็นคอกนะครับคันนี้เป็นคอกนะครับผม พวงมาลัยธรรมดาเหมือนกันนะครับเป็นพวงมาลัยธรรมดาตัวนี้เป็นเพลาลอยนะครับ นี่เลย นี่เป็นเพลาลอยนะครับเห็นไหมครับ ช่วงล่าง เก็บมาเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับรถทุกคันพร้อมใช้งานนะครับรถทุกคันที่ร้านพร้อมใช้งานหมดเลยนะครับนะ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้พร้อมคอกได้เลยนะครับจะบรรทุกจะอะไร เข้าไร่เข้าสวนหรือว่าส่งของวิ่งระยะไกลได้หมดนะครับ ได้หมดเลยนะครับรถทุกคันพร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับ สวยๆนะครับคันนี้สวยๆนะครับสวยมากคันนู้นก็สวยนะครับ ค่าตัวคันนี้นะครับ 139,000 นะครับต่อรองได้ครับต่อรองได้ทุกคันเลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับ 0924218198 นะครับหนองแปนเซียงกงกาฬสินธุ์นะครับผม โทรมาถามได้24ชั่วโมงนะครับ แล้วผมจะพามาดูภายในเจ้าตัว NKR คันนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ขายตามสภาพนะครับต้องพูดกันตรงๆว่าทางร้านได้มาแล้วก็ ขายตามสภาพเลยนะครับราคานี้ครับ ไม่ต้องคิดเยอะแล้วครับราคานี้ยังไงก็คุ้มนะครับใช้งาน ปี2ปี3ปี4ปี5ปีคุ้มแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องการใช้งานนะครับเบรก ทุกคันนะครับเครื่องทุกคันนะครับ ทางร้านอ่ะเช็คมาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องเดินนิ่มทุกคันแต่วันนี้ผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูไม่ได้เพราะว่าช่างเขาไม่อยู่นะครับผมช่างเขาไม่อยู่ช่างไปดูรถนะครับ คันนี้นะครับ 139,000 นะครับต่อรองได้นะครับนะต่อรองได้นะครับโทรมาเบอร์ผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมคันนี้ต่อนะครับผม